ไปมุมนู้นก่อน ฝนก็ตกทุกคนเลย ขัดแล้วทุกคน ไหนวะสายอยู่ไหนวะ คนนี่ กัดได้ลืมครับ แต่ตัวเล็กครับตอนนี้ แต่ก็น่าจะได้อยู่ ดู อืม โอ้เล็กนี่ทุกคน ไปสายสู้เลย อืมอืมโคตรทุกคน ก็สวัสดีครับก็วันนี้พบกับผมอีกแล้วนะ วันนี้ก็มาแต่ เกือบสายแล้วแต่ว่าอากาศมันดีวันนี้ไม่ไม่ไม่มีแดดไม่มีแดด แต่ฟ้า ครึ้มๆเหมือนฝนจะตกอะไรประมาณนี้ ไม่รู้ว่าตกไหมแต่เมื่อคืนมันตกครับทุกคน <laughs> ไม่รู้ว่าจะกัดไหมแต่มีลมอยู่มีลมแรงอยู่ตอนนี้ อากาศครึ้มๆด้วย ไม่รู้ว่าจะโดนไหมวันนี้ มีเวลาไม่มากครับวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวต้องกลับไปส่งของอีก นี่เดี๋ยวผมก็จะใช้เหมือนเดิมนะครับทุกคน ยางคิวเดสเหมือนเดิม วันนี้เล่นสีเล่นให้ครบทุกสีเดียว เล่นคือเล่นไปเปลี่ยนไปอ่ะ แล้วแต่จังหวะแล้วแต่หมายแล้วแต่สีน้ำ ก็เล่นไปเรื่อยเดี๋ยว นี้เดี๋ยวผมก็จะมาหมาย ไอ้มันเป็นสวนปาล์มเป็นเป็นคล้ายๆ บึงอะไรสักอย่างเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีไหมนะเพราะว่าลมมันแรงด้วยอากาศก็ไม่ไม่ไม่ค่อยเป็นใจสักเท่าไหร่วันนี้ นะเดี๋ยวยังไงไปดูกันทุกคน อย่าเสียเวลาเลย <laughs> นะโอเคไปครับ ผมก็มาตาม จี พี เอส นะทุกคน ไม่ได้ว่ารู้จักอะไรสักหน่อย ก็เห็น จี พี เอส มาแล้วก็เห็นมันมีทางอยู่อะ ก็เลยเดินเดินเข้ามาดู ก็ ก็เจอหมายทุกคน นี่ ทางก็ จะน่ากลัวหน่อย เพราะว่าฝั่งนี้น่าจะไม่มีใครเข้ามาแต่ฝั่งนู้น จะมีทางเข้ามาครับ นี่มุมนี้น่าจะดีเว้ย อุ้ยแต่ลมแรงหน่อย เนี่ยลมมันต้านครับทุกคน อุ้ยปลาอะไรวะ ไม่ใช่ไม่ใช่ยืนมุมนี้ยืนยืนยากครับทุกคน เข้าไปเชิญมุมนี้ดีกว่า นี่ทุกคนมุมนี้ก็น่าจะมีนะ มุมแบบนี้คือมันสวยดี นะผมว่า แต่มุมด้านในมันเข้าไม่ได้ครับทุกคน ไม่รู้จะเข้าไปทางด้านไหน ก็ตีได้เฉพาะฝั่งนี้กับฝั่งนี้ แต่ลมนี่แหละ อ่าปลาตัวใหญ่ๆตรงนั้นครับ แต่ไม่รู้ว่าปลาอะไร นี่มุมนั้นแหละ ทุกคน ถ้ามียังไม่พลาดแน่นอน ลมแรงมากทุกคน ตียากที่หมายที่นั้น
A few moments later.
นี่มาดูมุมนี้กันทุกคน ว่า จะให้ มีเห็นไหม ว่าจะเห็นแต้มไหม คนเดี๋ยวมันเป็นน้ำเสียของของโรงแรมทุกคน นี่หน้าปากท่อนี่น่าน่าจะมีนะทุกคน ผมว่า ไม่เล็กก็ใหญ่ แต่ไม้เล็กก็ไม่มีเลยครับ ลองลองไปไม้สองดู ไม่มีครับทุกคนตรงนี้ ไปมุมนู้นก่อน ฝนก็ตกทุกคนเออ ขัดแล้วทุกคน ไหนวะสายอยู่ไหนวะ คนนี่
Run.
โอ้ ปลิวมาเลยครับทุกคน อัดแบบป้า ปลิวมาเลยครับทุกคนนี่แปลว่ามันมีแน่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ก็มีเมื่อกี้แต่มันไม่กัด จะได้ตัวนี้ก่อน นี่ทุกคนเออ เดินมาทั้งฝนตกคิดดู นี่ได้มาตัวหนึ่ง <laughs> นี่ครับ นี่ก็ จะเป็นกบยางคิวเดสครับนี่ ทุกคน เต็มปากทุกตัวครับไม่ต้องกลัว วัดมาลอยมาก็ไม่หลุด นี่ครับฝากไว้ด้วยยางคิวเดสเก็บทุกหมายสบายทุกบ่อกับตัวสีน้ำตาลครับวันนี้ ไปหาแต้มต่อไปกันครับ ปางฝนตกนี่แหละ เดี๋ยวเข้ามาดูมุมนี้ทีนึง ไม่รู้ว่ามันจะมีไหมนะมุมนี้นะ นี่ทุกคน นี่ทุกคน กัดแล้วดึงครับ แต่ตัวเล็กครับตัวนี้ แต่ก็น่าจะได้อยู่ โอ้ โอ้ โดด <laughs> ไปติดต่อพอดี โด โดนโดนไปหลิวอะ เสียดายเสียดายทุกคน อ๋อ เสียดายทุกคนเออ ตัวเล็กแต่ไม่ใหญ่มากเท่าเท่ากันเมื่อกี้ อุ้ยทุกคนกัดแล้ว อุ้ย ทุกคนกัดแล้ว นี่นะ ขาดทุกคน ขาดทุก คน ขาด ไอ้ยอ ทุกคนสายขาด ย่อ <coughs> สายมันผุพอดีเลยอ่ะ ขาดเสียดายมากทุกคน ตัวใหญ่อยู่ เนี่ยไม่รู้ขาดไปไหนเลยอ่ะ ทุกคนเหรอ ขาดพ้น ปึ้งทีเดียว ผมว่าแล้วไอสายหน้าผมตรงนี้มันมันเป็นขุยพอดีผมไม่ได้เปลี่ยน เสียดายมากทุกคนปลายังใหญ่อยู่ อืม นี่ทุกคนจากที่เราตักเสร็จแล้วนะเรามาตีปลาช่อนกันดีกว่า นี่พอมันมีอีกไหม ฝนก็เริ่มตกหนักแล้วครับทุกคน นี่ฝนมันตกซะก่อน อุ้ยนี่นี่นี่ปลาช่อนปลาดุกไม่รู้ตัวนี้ ตุบตุบตุบแบบนี้ นี่ทุกคนตบ กัดแล้ว ลากสายไปแล้ว นี่ทุกคน ไปสายฟู่เลย อืมอืม เอาแค่นี้พอ อืมนู่นทุกคน มาแล้วไม่พลาดแน่นอนนี่ทุกคนเออ <laughs> นี่ ดูดิ เต็มปากทุกตัวทุกคนเออ เพิ่งต่อเก็บเสร็จก็จัดเลยทุกคน โน่เก็บอยู่ตรงนู้นแล้ว เออไอ้ gripper นี่ทุกคน กัดเต็มปากทุกตัวครับ นี่สีน้ำตาล ไม่มีทางหลุดแน่นอนโอเคฝากไว้ด้วยครับ ไม่รู้จะใส่ตรงไหนนะ โอเคไป นี่ทุกคนก็มาหมายวันก่อนอีกนะ ที่ว่าเป็นหมาย เป็นปลั๊กอะไรสักอย่างเนี่ยครับ นี่เป็นปลั๊กควาย แต่ตรงนี้เป็นมันเป็นช่องน้ำไหลนะน้ำตื้นมาก ก็วันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไหมนะเดี๋ยวไปดูกันทุกคนลุ้นด้วยกัน โอเคไปครับ ตรงนี้สวยอยู่ ติดผักตบอีก ลมก็แรงทุกคนเออ มุมวันก่อนเลยทุกคนเออตรงนี้ เอาดิทุกคน ป่านิน ปลาช่อนไปไหนหมดทุกคน อุ้ยปลาช่อนไปไหนหมดทุกคน อุ้ยนี่ โดนไหมวะโดน โดนทุกคน ออกมากัดบ้า ไม่ <laughs> ได้ดูเลยนะ ตกใจแล้วกด free spool ทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยว ใสสวยด้วยทุกคนเออ นี่ เดี๋ยว เอาเก็บเปิดก่อน นี่ทุกคน อืมใช้ถั่วอยู่ ประมาณสัก หกเจ็ดขีด ห้าหกขีดตัวนี้ ใส่สวยอยู่นี่ ดูตา เท่าแขนเลยนี่อืม สุดยอดครับ นี่กัดกบยางคีเด็ด ตัวสีสีนี้ สี สีน้ำตาล นี่โดนไม่มีพลาดแน่นอนครับกบยางคีเด็ด เก็บทุกบ่ายสบายทุกบ่อฝากไว้ด้วย กับไม้ คล้ายๆปักควายแต่น้ำมันไหล คือหมายแบบนี้เราต้องย้ำครับเพราะว่าน้ำมันไหลปลามันไม่ค่อยกล้าออกมา มันฉวยโอกาสบางทีนะโอเคฝากไว้ด้วย อย่างคือจะเก็บทุกหมายสบายทุกบ่อ ไปต่อครับ อืมทุกคน อืมทุกคน อืมตึงโคตรตึงทุกคน ตึงตึงมากทุกคน วิ่งย้อนสายวิ่งย้อนสายสายเก็บไปเร็วเก็บไปเร็วตึงมากทุกคน สามโลตัวนี้ ละมออุ้ย สามโล อยู่ในน้ำเหมือนสามโล ทุกคน ตัวอย่างย่อยอ่ะ อาบอาบอิดดิ นี่ทุกคนเออ กัดโอ้ อืม ทุกคนเออ นี่ เละตา มันกัดตัวนี่ใจโลได้หลานี่ <laughs> อืมกัดคิวเดส อืมลงคอไปในนิ้วเลยนู้ทุกคน เห็นไหมไม่รู้นู้ นู้ เข้าไปในนิ้วเลยนู้ อย่างใหญ่เลยตัวนี้ ไม่ อ่ะ ฝากไว้ด้วยทุกคนดีสิบสองเลยเที่ยงเลยฝนก็ตกกลับก่อน โอเคเดี๋ยวต้องไปส่งของอีก ไปครับ นี่ครับทุกคนวันนี้ก็ มางายหนึ่ง กี่แต้มวะ นี่ก็ได้หลายตัวอยู่นะ หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก หกแต้มทุกคน โดนตัวไซส์ใหญ่สองตัวนี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งก็ที่เหลือก็ตัวเล็ก แล้วก็ขาดไปหนึ่งตัว แต่คลิปผมไม่แน่ใจนะว่า ตัวก่อนที่ว่าจะได้ตัวใหญ่เนี่ยไม่รู้ว่า มันเห็นไหมอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน นะโอเค งานก็ฝากไว้ด้วยกับกบยางคิวเดสเก็บทุกหมายสบายทุกบ่อครับวันนี้ ผมขอตัวก่อนไปครับ